I know you came here to see. If you a freak, then you come out with me. And I know what you came here to do. Now bust it open, let me see you get loose. It's going down for real. It's going down for real.
นะครับ สวัสดีกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมน้องเคมะจุงนะ หรือเรียกง่ายๆก็คือ MGT น้องเคมะจังนะ โอเควันนี้ก็ จะมา test ปืน AUG AUG A3 นะครับผม โอเค AUG ปืน AUG A3 นี้ที่ผมจะเล่นก็เป็น นี่เลย เป็นซีรีส์ของ AUG eSport นะครับผม ซึ่งมือลั่นกดเปิดไป 32 วันนะช่างมันฮะโอเค ส่วนตัวละครก็จะเป็น Viper Red และให้เสริมแกร่งนะ หน้ากากก็จะเป็นนี่เลย Mark PBC 2013 บวก damage 3อึด 10 นะครับผม โอเค Defensive นะ ส่วนไอเทมหลักๆก็เพิ่มจำนวนลูกกระสุน Quick Reload Quick Change Hyper 10 อันนี้เลยหัวลูกกระสุน Full Metal Jacket เพิ่ม damage 10%ลดความแม่นยำ 10% แล้วก็เกราะ 10 โอเค หลักๆ ผมเล่นแค่นี้นะ แล้วก็มาอยู่กันที่การตั้งฉายานะ ก็คือนี่เลยการตั้งฉายาผมจะเล่นเป้าแรกนะ แล้วมือขวา ส่วนวิดีโอก็แล้วแต่ทุกคนนะโอเค เอฟเฟกผมเปิดเต็ม เสียงก็คือแล้วแต่ท่านนะว่าท่านจะเอาเสียงเท่าไหร่ผมปรับเหลือ <coughs> ปรับให้เหลือ 13 แล้วกัน เอาสัก 15 โอเค ส่วนการบังคับนี้ก็แล้วแต่คนนะผมไม่เปลี่ยนแล้วกัน ผมขอตั้ง พูดผิดก็เอามาอยู่ที่ความไวเมาส์ ความไวเมาส์ผมอยู่ที่ 0.10 อยู่ที่ 10 ส่วนมุมมองผมเล่น 73 ขอแนะนำนะเล่นไม่เล่น 73 ก็ 80 นะ 73 ง่ายก็ 74 ก็ 80 โอเค การเล่นอังนะส่วนเอฟเฟกผมจะเปิดรอยลูกกระสุน เอฟเฟกรอยลูกกระสุน แล้วก็เอฟเฟกพื้นที่ เอฟเฟกพื้นที่ที่ผมจะเปิดนี่ก็คือให้ท่านผู้ชมเห็นว่าอาร์คตัวนี้เวลายิงอ่ะพื้นที่อ่ะ รอยลูกกระสุนจะเป็นยังไงนะโอเค ส่วนที่เหลือผมจะปิดนะใครอยากให้มันนอนตายสวยๆก็เปิดช่องนี้นะโอเค ช่องนี้นะผมติ๊กอยู่นะติ๊กถูกออกนะ โอเค ส่วน การตั้งค่าพวกโมคง macro ก็ไม่มีนะ โอเค ส่วนมาดูกันที่ฉายานะ ฉายาตัวนี้ยังไม่ได้ทำเลยนะ บอกเลยนะตอนนี้ <laughs> ฉายาผมจะใส่เป็นสไน3และลั่น2นะ ทำไมผมถึงใส่หักล้างกันอย่างนี้ เพราะว่าปืนตัวนี้ เวลาใส่อย่างนี้แล้วมัน work กว่านะ จากที่ผมดูจากที่ฉายาที่ผมเล่นนะ แต่แนะนำก็ ใส่ลั่นก็ใส่ลั่นไปเลยนะ ไม่ต้องมาใส่บ้าตามผมนะ แล้วแต่ความถนัดของคนนะ แล้วก็ใส่คุมก็ได้ ถ้าใส่คุมปืนก็จะยิงง่ายขึ้น โอเคสไนก็ได้นะ ถ้าใส่สไนก็ มันจะยิงแบบเจ็บขึ้นตายเร็วขึ้นอย่างนี้นะ แต่ลูกกระสุนจะลั่นช้าหน่อยก็ต้องทำใจนะ โอเค ผมใส่อย่างนี้เลย ใส่แบบคนบ้าๆนี่แหละ โอเค เราก็มาอยู่แล้วก็หาเราก็สร้างห้องบอทดีกว่านะ เอา แป๊บเดียวพอเดี๋ยวเราจะยิงให้ท่านผู้ชมดูว่าทำไมผมถึงจะใส่ฉายาแบบนี้มาเล่นโอเค โอเคเดี๋ยวไปดูกันในห้องเลยนะ โอเคนะผมเรามาอยู่ในห้องบอทกันแล้วนะเราก็จะมายิงให้ดูว่าปืนที่ผมเล่นเนี่ยใส่ฉายาสไน3ลั่นเร็ว2จะเป็นยังไงมาดูกัน มาอยู่ที่การไม่คุมปืนนะ ปืนจะนิ่งมากเลยนะนิ่งกว่าอัพผิดปกตินะจากเมื่อก่อนนี้อัพมันจะมีแรงขีดที่สูงมากแต่ใส่ฉายานี้อ่ะโอ้โหแบบดีขึ้น ลองซูมมึงดิปล่อยเมาส์แบบไม่คุมปืน ก็ถือว่าจัดอยู่ในแนวระเบียบที่น่าจะได้นะ ลองดูแบบคุมปืนมานะซูมนะ โอเค แล้วลองดูแบบอัพไม่คุมปืนเอ้ยคุมปืนพูดผิดปากเป็นไรนะวันนี้อัพแบบคุมปืนนะโอเค มันก็เป็นอย่างนี้แหละฉายาที่ใส่ให้ดู ก็คือว่ามันหักล้างกันในตัวนะกับการที่ใส่สไน3แล้ว ได้ก็คือ ฉายาสไน3เนี่ย ของ3เพชรนะครับผมก็คือมันจะลดลั่นเร็ว2ก็คือใส่ลั่นเร็ว2ไง มันปืนจะได้ไม่หักล้างกันนะ หักล้างคือความเร็วเท่าเดิมแต่ได้ความแรง โอ้โหวันนี้เป็นไรนะมาแบบทฤษฎี โอเคเดี๋ยวไปหาครับว่าก็มาอยู่กับด่านเรือกันนะครับผมด่านสมรภูมิเดือดระห่ำดำดำนะ
มึงเล่นกันเลยนะ
โอเคก็มีพิธีกร2คนหัวแคนแต่หัวแคนไม่ได้เล่นชื่อแทงหนูทีเย็ดเต้ ชื่ออะไรครับแทงหนูทีชื่ออะไรครับบอกชื่อนะครับ
กาฮะ
ชื่อกายฮะ
ฟันมั่ง
ฟันหาพ่อง <laughs> แล้วอีกคนนะครับชื่ออะไรครับอีกคนครับ MGT อะไรเนี่ย ตีซ่า
ที่สาม
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อ
ชื่ออะไรพูดดิมึงไม่พูดกูยิงนะ <laughs> กูยิง
ชื่อตีครับ
อ๋อชื่อตี
มันพูดหลายรอบไปดิ
อ๋อพูดหลายรอบแล้วแม่งเกมแม่งไม่สมส่วนไอ้เหี้ยมันมีบันไดแต่ขึ้นไม่ได้ <laughs> แม่งบันไดอรหันต์เหี้ยลองยิงเนี่ยลองยิงมันทางขึ้นบันไดแม่งไม่พัง โอเคเลิกยิงไร้สาระมา โอเคก็เราก็จะมา test damage ปืน AUG A3 โอเค มาเลยตัวเลือดร้อยมึงมาเนี่ย ไก่มึงมาเนี่ยไอ้เหี้ยกูเลือดเหลือ4แล้ว <laughs> อย่ายิง โอเคเราจะไม่ยิงหัวเราจะยิงลำตัวนะว่า damage เท่าไหร่ดิมึงอย่านั่งดิเดี๋ยวโดนหัว เดี๋ยวเท่าไหร่
8
นะ
58
58เหลือเท่าไหร่
เออ6
เหลืออะไรนะ
16
16
เออ
test ได้เลยนะว่าปืน RLG ยิงเลือด103นัดตายแน่นอนชัวร์นะเรามาดูที่เลือด132เกาะเต็มเอ้ยเกาะเต็ม ใช่ไหมครับใช่ไหมครับเต๋อะจีเต๋ใช่ไหมเต๋
ตัน
เต๋บอกกูไม่รู้เรื่อง
โอ้ของมา
ของเต็มใช่ไหมเต๋
แล้วคุณ
ใช่ปะใช่ปะ
เต็มเลย
เต็มเต็มเต็มเต๋เงยหน้าขึ้น มองฟ้าไป เลือดเหลือ
หัวเราะ
90
เลือดเหลือ
48ครับ
เลือดเหลือ
น่าเกลียด
6ครับ
เลือดเหลือ
หน้า
0
หน้าตัว
สี่นัดตายนะเราลองยิงระยะ
แล้วคุณรู้ไหมครับว่า M7 อ่ะฟันทีเดียวตายนะครับ
เฮ้ยกูจะตายอยู่แล้วเลือดกูเหลือสี่
โอ้
อย่าเล่น
เสียงดังของเรียกเขาแล้วโอ้
อย่าเล่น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 
โอ้
อย่าเล่นกูอย่าเล่นกูเอ้ยมายิงระยะไกลกันบ้างว่าเลือดเหลือเท่าไหร่เลือดร้อยอยู่ตรงกลางแหละ
ได้ เอาให้ตายเลือดมัน
ดีไหมลูก
เพื่อ
เต็ม
เต็มไม่เต็ม
น้ำอะไรเยอะ
มาไกลไกลไกลมาไกล
โบโบโบหมาหมุนหมาหมุน
เขาอยู่ข้างนอกกอง
มันไปทำหาได้ใช่ไหม
หมาหมุนหมาหมุนหมาหมุน
ไฟไหม
มาหมุนพ่อ หมุนพ่อดิ
มีไฟ
มาอยู่ตรงกลางมาอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวเรา32ก่อนแล้วกัน
สว่างไหม
ไกลๆเงยหน้าขึ้น
เดี๋ยว
เลือดเหลือ
ไม่เคยเห็นมีทาง
90ครับ
เลือดเหลือ
รู้สึกมันมืด
49 ครับ
เลือดเหลือ
แต่เช้าไม่
8 ครับ
สี่นัดตายเหมือนเดิมนะโอเคเลือดร้อยมาดิเลือดร้อย
มึงมานี่มาขอบนี่มึงมาขอบนี่มา
ไอ้ไก่ โหมไก่
ไกลพอไหม
เราเดินเข้าบ้าน
ไก่ไก่ไก่พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เลือดเหลือ
2
เลือดเหลือ
เท้าไม่ได้
37
โอ้สัตว์มาตายนะโอเค ออกเลยออกเลยออกเลยพิธีกรพิธีกรออกเลยออกเลย
ก็ต้องใส่เท้า
Team win.
โอเค
ใส่เท้า
เดี๋ยวไปหาด่านยิงไก่กันนะด่านรักวิวกันนะ เอ้ยมีไก่อะมีไก่ชื่อแจ็คแจ็คเดสแจ็คเดสเดสเดสอะไรของมันเนี่ย
รองเท้า
เอ้ยไล่ยิงเว้ยไล่ยิงมันไล่ข่มขืนมัน <laughs> ยิงไก่แล้วมีความสุขอุ้ยไก่เริ่มเข้ามาแล้ว
มาร้อน
<laughs> ไก่เข้ามาสองตัวเย็ดเด้ไก่สามเพชรโอ้โหมาเป็นแคนเลยโอ้โห
ร้อนมันไม่มี
มาโดนแคนกันใช่ไหมเนี่ย เราบุกนะเราเป็นคนใจร้อนนะโอเคนะคอนเซปต์เรา เอาไก่ออกเพราะงั้น
ทำไม
โอ้ยโดนแต่ไม่ตายแม่โจ้
แล้วก็บอกหมอจะ
เอาเต๋แม่งโดนไก่ยิงอ่ะ
เราไปเครียดเราจะไป
จริง ไก่ดูพี่ไก่ดู
พอพรุ่งนี้บ่ายโมง
ไก่ดุอ่ะโอ้
ลองไม่เจอ
กล้องตามมากล้อง
เจ็บนะครับ
หมอบอกตายห่า รู้ไหมวันเนี้ยจะไปกินหมอเมื่อ
โอ้ยลูกหมดใจเย็นอีหนู
หมอไม่เจอ
โอ้ยไปกองเอ้ยไก่ตัวนี้ กล้องเข้าบีแล้วกล้องมาดูเอหน่อย
สวยไปหมดเลย
มันวางแล้วไอ้กล้องเอ
สวยไปหมด้
ยวางแล้ววางแล้ววางแล้ว
มีสวยไปไม่หมดคนเดียว
วางแล้ววางแล้ว เอ้ยเอ้ยเย็ดเด้เก็บไก่ได้ด้วยอ่ะ หล่อเลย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 
สวยอะไปหมด
เอ้ยหล่อเลย
ไอ้ที่สวยไปไม่หมดมีคนเดียว
<laughs> เกียน แม่ง โอ้อย่างโหดเลยอย่างโหดเลยครับดีดี
ไป ใช่
โอ้
ถูกต้อง
ก็มาเยอะลุมยิงไก่ต่ออ๋อไม่ไก่จนเพชรเข้ามาแทนนะ
ห้องนั้น สวยไปหมด สวยไปหมด
<coughs> ไก่ไก่จ้า ได้โอ้โหเอาซองมาเล่นเลยเหรอ
ก็ไปยืนมองที่
<coughs>
อะไรเนี่ย
จะโหดไปแล้วเช็ค
เป็นมันไม่มีเลย
ไม่ได้นะไก่พวกนี้อย่าดูถูกมันนะ
เด็กป้ายเด็กหมอมันเก่งมาก
อย่าดูถูกมันแม้สักนิดเดียวนะ
โคตรกว่า เด็กป้าย
เอออัดตัวอัดตัว
ตาย เขาบอกว่ามีของด้วยสวยไปหมดเลย
เออหน้ากากหลุด เจาะ พอดีว่าปืนผมบวกเจาะหน้ากากครับ
สวยไปหมดเลยไปที่ดู ตามที่มัน
ตัวนี้เข้าบีเปล่ากล้อง
ไม่มีหรอก
ฟังเสียงนะวิชารับขั้นเทพเลยเออ ไก่ทำไม่ได้นะพวกไก่ทำไม่ได้นะเออวิชารับอะ
ไม่มีใครสวย
ไอ้เหี้ยไม่ฟังแม่งก็มันวางแล้วนะ โอ้เหี้ย เจ็บค่ะ เอ้าไก่โดนยิงเฮ้ยกูกู้เองกูกู้เองกูกู้เอง ไอ้สัตว์บอกกูกู้เองไป <laughs> เอายิงกูอีกพวกเดียวกันนะเว้ย เอาชิบหาย <laughs> เอาปืนไป เอ็ด เอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหยิงพวกเดียวกันหัดทรยศกันเลยนะไอ้พวกขบฏ <coughs> โอ้ไม่มีใครเปิดไมค์คุยกับเราเลยมีหัวเราะมีหัวเราะ มีความสุขบันเทิงบันเทิง <coughs> มีแต่ไอก็ขอโทษด้วยนะแมงแก ไม่สบายนะเจ็บคอตั้งแต่เย็นละนี่มีกำลังใจนะเลยอยากทำคลิปนะ
วันนี้เอาโลกะที่บอกมาใหม่
เจนะผม ยิงก็อะไรใช่ เฮ้ย เฮ้ยยิงไก่ไม่ตายไอ้เหี้ยกระตุก ชิบหายเอ้ย เอ้ยอุ้ยอุ้ย
ตกลงกินข้าวไปยัง
เออยิงไม่ตายยิงไม่ตายเอ้ยเอ้ยไอ้กล้องมันไม่ยิงวะ
เอาว่า ไปหาเพื่อนเจอเพื่อนไหม
ไอ้กล้อง โอ้ยมันปาระเบิดมาเฮ้ยเกือบตายโอ้โห
เพื่อนว่าไงไล่กลับบ้าน
เอ้ยเอ้ย
กลับบ้านกลับบ้านฮะกลับบ้าน
โดดเอแม่งเลย เออตายตายห่า
ฮะกลับบ้าน กลับบ้านกี่ทุ่ม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยวางบีอ่ะวางบีกล้องวางบีกล้อง <coughs> เฮ้ยมันวางบี เฮ้ยกล้องเยอะกูด้วยกูจะตายแล้ว <laughs> กล้องมันวางบีกล้อง
ฮะ
กล้อง
อ้าวกลับบ้านมืดรู้ไหม
เฮ้ยกล้องกล้องกล้องยิงมัน
ตี 5 ทุ่มไหม
เฮ้ยกูไม่ทัน <laughs> ไม่มีกูไวชิบหาย ฝากลูกเมียข้าด้วย <laughs> โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้ถ้าที่บ้านมีเสียงดังมีเสียงอะไรเข้าไปในไมค์ก็ขอโทษด้วยนะพอดีว่าใช้หูฟังนะ ก็คือสเบลเซอร์แล้วกันละเรียกง่าย
กินข้าวยัง
ๆโอเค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 
มากินข้าว
โอ
โอ้
้
ย
โอ้ my god เฮ้ยโอ้โหกล้อง
มากิน
แย่งกูแล้ว
แม่แกะให้ โบเลอร์เลยโบน่ากิน
วันนี้มึงเทพไงวันนี้มึงมาโหดเหรอวะไอ้กล้องอุ้ย
เร็ว
มาดูที่ตีซ่านะตีซ่าตีซ่าเราโหดมาก ซอง8 นัดนี่ฉายาเดียวกับพี่เลยไม่ใช่ เอ้ยดูนะเอ้ยโอ้ยเยี่ยมแม่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมาโค
กินข้าวเพื่อนมากินข้าว
ไม่มาโคนะตัวนี้ไม่มาโคนะ
เพื่อนกินข้าวกับเพื่อนแล้วเหรอ
ตัวนี้ไม่มาโคนะตัวนี้ โอเคโอเคไอแทงหนูทีนมาแล้วนะ ยิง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 มันยิงมันข้างล่างยิงมัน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 มันไม่อยู่
นี่ เสียงอยู่บนหัว
ขอโทษเราขอโทษ
เรียก
หน้าโอ้ยโอ้ยแม่งมันไม่ใช่ธรรมดานะเน็ตกูแหลกมันดู
ธรรมดา เด็กปั้นผมเด็กปั้น
เอ้ ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยบอมดูฟิลเลยอะ
มึงไป
โอเคอีกวินเดียวนะเราก็
ล็อกอินได้ปืนซองอ่ะ
ล็อกอินอะไรวะอ๋อกิจกรรมมัน
ไป
กิจกรรมมันกิจกรรมมัน
ปืน 3,000
ทำไมอ่ะ
เอาอะไรเอาเสร็จ
อะไรอ่ะลูกซองอะไรอะไรบอกหน่อยบอกให้ท่านผู้ชมรู้ด้วยไง
เต็ม
โอ้โดนไป2 นัดเจ็บอยู่ครับ เฮ้ยไม่ตายอ่ะ ไม่ตายก็ไม่ใช่แล้ว เย็ดเด เดี๋ยวเราไปหาด่านอื่นเล่นกันนะ มาอยู่ด่านนี้นะโอเคผมมาตายเลย เฮ้ยมันดุเฮ้ยมันดุมันดุระวัง เล่นกันขำๆเล่นกันขำๆจะขำออกหรือเปล่าเนี่ยโอ้ย
กินข้าว ครับยาเลย กินแล้ว
เอ้ยขำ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 
ก็คือกิน
ฮิฮิ ขำมาก
ผมว่าแคร์เรามีเกย์เยอะนะ
ตัวเจเยอะเหรอ
อย่างพี่โฟมเนี่ยพี่พีชอย่างเงี้ย
อุ้ยโอ
เป็นผู้หญิง้ค่ะ
ย
ขนาดคำ เดี๋ยวก็ตก
ผมเป็นผู้หญิงค่ะ
ก็ตกที่
เพิ่มความเกรียนไง
ออกซิเดียนป่ะ
เพิ่มความเกรียน อะไร obsidian อ่ะ
ใครอยากโดนกับแคนนี้ก็มานะครับ
โอเค
เจ้า
เอ้ยเอ้ย
ออกซิ
อืมกระตุกนี่แหละกระตุกกระตุกอย่างนี้อ่ะดี เออ เอ้ยเอ้ยออก <coughs> เออแล้วก็ไม่เอาหัวห้องไปนะ
เอาหัวให้กูมา
ห้องมีสับไฟไหมตัวนั้นน่ะตัวนั้นมีสับไฟปะ
ไม่มี
มี
นี้ไม่มีสับไฟครับ
หรอ
ไอ้กล้องไม่มีสับไฟหรอกเชื่อกูดิ
ไม่มีมันหมดแล้ว
เฮ้ยตัวนี้นะกำลังจะออกละเออ
โอกาส
เออเอ้ยอัดตัว
ผมด่า
อัดตัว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 ตายไข่แม่งชอบปลาเบิดแฟดวะฟองเลยเบิดแฟดกันเรื่อยเนี่ย
บัว โฟมเฮ้ยโฟม
หึหึ
เคแท็ก
เสียจากก็
โอกินข้าวไหมลูก
เอ็มตัวฐาน
กินไหมลูก
เมื่อกี้กูยิงแตกแค่สองตัวเลยนะ
เอ็มฐาน
จบ
เฮ้ยไม่แตกเว้ยโห
แลกมั่งเอาใครเล่นเชแท็กเอาซองควงมาแลก
อืมตาย มันไม่ตายมันไม่ตายต้องย้ำ เอ้ยไม่ตาย
กินเดี๋ยวกินนะ
เออตายไม่ตายอ่ะโอ้โหเนี่ยยังกระตุกอ่ะ ระเบิดไปกิน
เหมือนขาดเทียบเลย
มันไม่ออกไงมันออกมาไม่ได้ไง <coughs> มันออกมามันก็โดนเรายิงไงมันเลยไม่ออกอยู่ในฐานดีกว่า นั่งรอ
เนี่ยแล้วเล่นตอนแบบเล่นสับให้ดู
มาแล้วออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เราก็นั่งยิงข้างนอกก็แหละเราก็ไม่ต้องเข้าไป เฮ้ยแต่ปืนอาร์คแม่งลูกน้อยจัดอ่ะ
เอาแล้วเนี่ยให้เลือดล่างออกนะ
เฮ้ยใครจะเล่นเชแท็กมั่ง
ตาล่างเลือดล่างเนี่ย
ไม่
ขอคนเล่นเชแท็กเป็นมีซองควง
เฮ้ยไม่ตาย ชิบหายกูแล้วเฮ้ยลูกเหลือ 5 นัด
ปลาอะไรเนี่ย
โอ้โห ยอมครับมอบมอบ
ปลาอะไรแม่
ปากออกซิเดียนอีกแล้ว
30 คุณ
<coughs> มอบมอบเลยมอบเลย
อะไรนะ 30คุณ
โอเคเฮ้ยเดี๋ยวเราทำคลิปโปรโมทแคนใหม่ไหมแบบเช็ดคนเข้าแคนเนี่ย เออทำใหม่ดีกว่าทำใหม่
รู้ว่าตัวเนี้ยเท่าไหร่อ่ะ
คลิปเก่ามันไม่ดีอ่ะ
สกิลปากน้อยอ่ะ
40
เสีย
ผมขออยู่อย่างเดียวอ่ะ
53
สกิลปากน้อย
เอานะ
อ๋อ
ใช่ไหม
เปล่าพอดีว่าคลิปนั้นมันไอ้นี่ไงมีปัญหา โอ้ย โอ้ย โอ้กระตุกกูตายแน่เลย โอ้โห โดนอัพใหม่ยิงอ่ะ damage มันไม่แรงนะอัพใหม่อ่ะแค่26เอง มันเหมือนว่ามันก๊อปสเปค อัพเดิมมาแต่ลดลูกกระสุนเอ้ยลด damage มาเฉยๆไม่น่าสนใจนะ <coughs> น่าสนใจก็เป็นปืนใหม่อ่ะที่จะลงขายโค้ดน่าสนใจ ที่ว่านะ
ยังไม่เปลี่ยน
ออกอีเดียนอะ ออกอีเดียนน่าสนใจ
น่าสนใจเหรอไม่น่าดิ
คือซองอะซองอะผมว่าซองอะแบบ
ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่อันนี้ดิไม่ใช่ซีรีส์ที่มันมาขายในคลังแสงอ่ะ อุ้ย
ใคร ไม่ค่อยแจ่มนะไม่ค่อย
โอ้ยโอ้ยตาย
สะพาน
ตรงกลาง
แม่ไม่รู้หรอกคุณครูไม่รู้ แม่เด็ก
ร้อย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 
แตกได้ไงก็ไม่รู้ยิงมั่วๆก้มก่อน
พี่โฟมอย่างโหดอ่ะ
อีกแล้วอีกแล้ว โอ้ยอุ้ย <laughs> โดนโอเอยิงอ่ะ โอเอคู่ใจโอเอคู่ใจ
ตัวเหมือนกันเลย
โอเอ โอเอลอย3ตัวเลยโอ้อะไรวะ โดนปืนจากโอเอยิงตาย
ขาดนะ ขาดนะ
อุ้ยพี่โฟมชิบหายแล้วพี่
อุ้ยอุ้ยกระตุกว่าไง
เพื่อนมันก็ชอบ
หัวกระสุนหมดลืมดู
<laughs>
แน่นอนเลยนะ
เอ้ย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 
โอเคไหม
เฮ้ยโอ้โหแม่งอย่างกระตุกอะ delay สเปคโอ้โหแบบอยู่ที่30อะ โคตรไหน เอ้ยตายหงายเลยครับ4นัดก็หงายแล้ว ยิงอยู่ เฮ้ย โอ้ยยิงไม่โดนด้วยอ่ะโอ้โหแล้วกระตุก ค่อยๆยิงแล้วกัน โอ้ยโอ้ยโอ้โหเจอขนาดนี้เจ็บ
ไม่ขาด
โอเคเอ้ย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  เฮ้ย เอ้ยเอ้ยไม่แตกเอ้ยไม่แตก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 เอ้ยไม่แตกได้ไงเนี่ย โอ้ย <coughs> โอ้ไม่ตายด้วยอ่ะ เอ้ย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 
โอ้บ้าอ่ะ
อุ๊ย โอ้โหแล้วดูมายิงอ่ะโอ้โหอะไรวะ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เว้ยเพชรช็อตครับ
โอ้ไม่ตาย
เพชรไหลลื่นเลย
อัดตัวเดียวครับปืนผมแรงฮะอัดตัวเดียว อัดตัวอย่างเดียวอัดตัวอย่างเดียวปืนแรงปืนแรงแล้วอัดตัว ยิงหัวไม่ได้ยิงหัวก็ไม่ได้เก่งนะครับต้องยิงตัวให้ตายแล้วถึงจะเก่งยิงได้เยอะถึงจะเก่งนะ
ขนาดไม่มีสับไว้หน้าสามดอก
ยิง ยิงแต่หัว แต่ตายเยอะก็เท่านั้นสู้ยิงแต่ตัวแต่ได้คิวเยอะดีกว่า
เอา พี่ก้องอ่ะ พี่ก้องไปไหนละ
เจ็ดเด
เอ้ยกล้องหลุด
เราอะ ค่อยๆยิงเอาไม่ต้องรีบหรอก
โอ้ย
แตก <coughs> อีกแล้วโอ้โหโดนตัวนี้ยิงตลอดเลยว่ะ ไม่ธรรมดาเนี่ยสองเพชร เดี๋ยวรอสเปคคอมดีๆเดี๋ยว จะ เปลี่ยนใหม่ละ
ไม่โดนเคทูยิง
อืม
เปลี่ยนอะไรใหม่เปลี่ยนคอม
มันจะได้แบบถ่าย น่าจะใช่ ต้องดูเงินก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระตุกกระตุก โอ้ยกระตุกกระตุกไอ้โอ้มันเอาเคทูไปยิงกู
โฟมค้างเหรอ
กระตุกอ่ะกระตุกมาก
เล่นเป็นก็เล่นได้อะบอกไว้เลย
กระตุกมากเลย
แบบไม่ต้องมีสับไฟยังไม่ต้องพึ่งอะซองอะ
โอ้ แล้วก็ยิงไงไม่มีสับไว เอาละครับเกิดอาการ โอ้โหเกือบ
ไอ้ปอมไม่มีซองนั้นนี่หวะ
ก็คิดว่าเกมค้างกระตุก ท่านผู้ชมแบบโอ้โหพี่คลิปพี่โอ้โหพี่ต้องไปเปลี่ยนคอมใหม่แล้วนะ <laughs> คนดูบอกเอ้ยพี่ต้องเปลี่ยนคอมใหม่แล้วพี่ดูยิงดิโอ้โห โคตรกระตุกอ่ะ กระตุกแล้วอะยิงไม่ได้อ่ะ ยิงได้แต่
มันกระตุก
ยิงได้แต่ต้องยิงเรื่อยๆ
แม่นๆอ่ะ
โอ้ยโดนยิงแล้วอ่ะ มันต้องค่อยๆยิงเว้ยมันยิงแบบโผล่ๆไปยิงไม่ได้เลยเว้ยกระตุกมาก ไม่ไหวอ่ะรอเปลี่ยนคอมใหม่เลย แต่เวลาเล่นธรรมดามันกระตุกเนาะ
โอ้ยโดนมีดเหลาเว้ย
เย่ตัวสุดท้ายก็ <coughs> ก็ขอไปเพียงเท่านี้นะใครที่อยากสนใจรับเข้าแคนหรือสมัครเข้าแคนเดี๋ยว จะทำคลิปแล้วก็ จะทิ้งลิงก์ไว้นะโอเคก็ ไปเพียงเท่านี้นะก็ bye bye นะเอ้ยไอแทนหนูที
แล้วไม่
bye bye ดิลาท่านผู้ชมหน่อย
ลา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 
ลาพ่องดิ
ลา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 
ลาพ่องดิ
ลาต่อไปถ้ารีบผ้า
<laughs> ไปละบาย